ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Family Go Share วันนี้เราพามาที่บ่อปลาของตานะคะ มีทั้งปลา มีทั้งกุ้งเลยนะ
มาดูกันเลย ตามไปตามไป ดอก ให้ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองออกเป็นหอยแล้วเนี่ย
แม่ถ้าหนูโยนนุกเกอร์ลงไป
อย่าทำเขา อย่าทำเขา
เดี๋ยวแล้วว้า นี่ก็คือ อันนี้บ่อ
เอามะนาวเห็นไหมเห็นไหมเห็นปลาไหมเห็นปลายัง เฮ้ นี่ตาทำอะไรมะนาว
ตากำลังงมหอยอยู่
ชูให้มะนาวดูหน่อยตา มีไหมโอ้กำลังเล็กอยู่นะคะ มองเห็นไหมมองเห็นไหม งาน
ว่า
เดี๋ยวเวลาใหญ่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ยังเล็กอยู่ มะนาวลงไปเลี้ยงดิ เราเลี้ยงหอยอะไรมะนาว หอยจุ๊บ หอยขม ดูในเรือดูในเรือ ดูในเรือฮะยังเล็กอยู่ มีตัวใหญ่ๆบ้างนิดหน่อย เราเลี้ยงในบ่อปลานะคะ เยอะเลยอ่ะแต่ว่ายังเล็กอยู่อ่ะ อีกสักเดือนหนึ่งเก็บไปขายได้แล้วเนี่ย นุ่นตากำลังเก็บ ตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าใหญ่เท่าไหร่ละ
อย่าเดินไป
ไหนดูซิ โอ้ได้กี่ตัวเฮ้ย
โอ้
พอได้อยู่เว้ย
พอได้อยู่
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไหนเรือดิ
ถ่ายให้เห็นบ่อด้วยเดี๋ยวคนไม่เชื่อ <laughs> นุกเกอร์มายืนหน่อยนุกเกอร์
ให้คนไม่เชื่อ นุกเกอร์มาดูเร็ว
เฮ้ย
มาดูนี่
นุกเกอร์มาดูเร็วหยิบขึ้นมาดูหน่อยสิ
หยิบได้อะ
ได้สิลูก
ขอหยิบดูดิ
นี่
ว้าว เฮ้ย ตัวใหญ่แล้วอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ อ๋อ มันคงไม่เท่ากันน่ะ
นี่
ไซส์มันไม่เท่ากัน พ่อบอกว่าอีกประมาณ2 เดือน ดู หนูจับไม่ได้ นุกเกอร์จับไม่ได้ครับ
จำไม่ได้แล้ว นี่ค่ะ
อ้าว ให้ดูหน่อยค่ะ นี่ วันนี้เรามาเก็บหอย
หอย ดูใกล้ๆนะทุกคน อ่ะ
เชอรี่ติดมาด้วย ไหนดูสิ ตูดมนๆนะลูก ไหนขอดูหน่อย
นี่เหรอ
นั่นแหละ เอาออกลูก เอาออกเดี๋ยวไปปล่อยไว้ หอยเชอรี่ก็ขายได้ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ หาใหม่ดิ ควานดูลูก
นี่ใช่ไหม
นี่ไง
นี่ใช่ไหม
เนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่
เอาเหรอ
ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ ต้องตูดมนๆน่ะ
มันยังไงอะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ อันนั้นตูดแหลม
ตูดอ๋อตูดทู่ๆอะนะ
เออ
อ๋อ
ลองดูนี่มีอีกไหม เมื่อกี้ติดมา2 ตัว เอาไปปล่อยไว้ต่อ มีไหม อันนี้เล็ก เอาเล็กออกแล้ว เอาไปปล่อย
นี่ตัวเล็ก
เออ ตัวเล็กไม่เอา เฮ้ย อันนี้มันหอยอะไรอะ ไม่ใช่
เรีย
โอเค นี่ตัวเล็กๆอย่างนี้ ไม่เอา
โอ้โห
เอาไปปล่อยมันไซส์ยังไม่เท่ากันหรอกลูกต้องเลือก
นั่นก็เล็กไป
โอเคค่ะ มีปลาแล้ว
นี่นะคะ เป็นหอยตัวเล็ก
หอยตัวเล็กเดี๋ยวเราจะมาปล่อยคืนบ่อเรานะคะ โยนเลย วู้ วู้ เย้ โอ้โห โอเค ไหนดูหน่อย
หอยของเรา
มองไม่เห็นค่ะ แบมือค่ะ เดี๋ยวแม่ซูมให้ ว้า ตัวใหญ่อยู่นะคะ มีหลายไซส์ มีหลายไซส์ อีกสัก2 เดือน จะได้เยอะแล้ว เราจะมีหอยขายเยอะเลย อันนี้เราจะไปทำแกงกันก่อนนะคะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ น้องมะนาว